ออกไปทำงาน เคยทำเรื่องอะไรที่บ้าที่สุด ฉัน มาทำงานที่เมืองเซินคืนแรก บังเอิญเจอในรอบสิบปี จง
暧昧一生一起幻幻，雕刻你的彩色花，宁愿一生一生是罪恶的深渊。寂寞摇曳一百一点燃，吻合你的魂。花园已经扭曲你温柔的幻觉。哎呀呀呀！
เจริญ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ฉันประสบการณ์น้อย อดทนหน่อยนะ
ฮัลโหล
ที่รักฉันเพิ่งลงเครื่องส่งโลมาให้หน่อย เสียงอะไรอะ นักข่าวส่งอย่าบอกนะว่าเมื่อคืนเธอไปนอนกับผู้ชายมา
ก็ประมาณนั้น
โอ้โหนี่เอาจริงดิเนี่ย ไม่ได้บอกหรอว่าถ้าเจอคนที่เข้าตาฉันจะช่วยดูให้
สบายใจได้ คนรู้จักน่ะ อาจารย์ซูวันนี้ขอบคุณที่มาต้อนรับค่ะ
คนขับรถมาหรือยัง ฉันไปส่งนะ
ฉันไปเองได้ค่ะรถยังไม่มา
ผมไปส่งเอง
เขาเป็นเพื่อนเธอเหรอ
เออ รักแรกที่ไม่ได้ติดต่อกันมาสิบปี นับเป็นเพื่อนได้ไหม บ๊ายบาย
โรงแรมไหน
แมริออต บังเอิญจังนายมากินข้าวที่นี่เหรอ
ไม่บังเอิญหรอกหลี่เฉิงซีบอกเธอมาทำงานเลยให้เพื่อนเก่าอย่างฉันมาทำหน้าที่เจ้าบ้าน
อ๋อ งั้นรบกวนด้วยนะ
ได้
ถึงแล้ว ขอบคุณนะ
ระหว่างทางเธอดูตื่นเต้นตลอด กลัวว่าฉันจะทำอะไรเลย
<laughs> ไม่หรอก ตอนนี้นายประสบความสำเร็จขนาดนี้ จะมาทำอะไรฉัน แบบนั้นก็เสียภาพลักษณ์หมดเลยใช่ไหม
คืนนี้ ฉันอยากทำอะไรที่เสียภาพลักษณ์บ้าง
เพื่อจะลืมเขาให้ได้ ฉันพยายามมาตลอดสิบปี แต่พอเจอกันอีกครั้ง ฉันก็พังทลาย อาจารย์หลินจะจับชู้เหรอ
แค่กลเม็ดเล็กๆก็หลอกฉันได้
อะไร
เธอเขียนโน้ตให้ฉันเชื่อว่าเธอนอนกับผู้ชายมาลายมือแบบนี้คิดว่าฉันจำไม่ได้เหรอฮะ
มีธุระต้องรีบไปจัดการตื่นมาแล้วเซฟเบอร์ฉันไว้ เจ้าทึ่ม
ลายมือของฉันเลียนแบบเข้ามา ไม่แปลกที่อาจารย์หลินจะคิดว่าฉันเขียนเอง
ไม่ใช่นะมีเรื่องชู้สาวด้วย โอ้ยตายแล้ว
โถ่ย
ดูสิเธอกับชู้หนุ่มมีอะไรทิ้งร่องรอยไว้ไหม
ไม่มีหรอก
เบอร์นี่เป็นของผู้ชายจริงๆ แอดละ
ฮะนี่ แอดเข้าไปทำไมอ่ะอย่าแอด
ไม่ทันแล้วจ้ะกดรับทันทีเลยด้วย
ให้ตายสิ
โอ้เขาส่งข้อความเสียงกลับมาด้วยเปิดฟังหน่อย
อยู่คนเดียวระวังตัวด้วยมีงานเสร็จแล้วจะตามไป
เสียงผู้ชายคนนี้ช่างละมุนอ่อนโยนมากเลยอะ เจียเหรินคนนี้ เอา เป็นอะไรแพ้อีกแล้วเหรอ
เมื่อคืนฉันลืมเปลี่ยนผ้าปูเตียง
คำว่ารักน่ะคือมีดเล่มหนึ่งเธอแพ้ง่ายขนาดนี้ยังกล้านอนเตียงโรงแรมอีกไปไปโรงพยาบาล งั้นผู้ชายคนเมื่อคืน คือรักแรกเมื่อสิบปีก่อนของเธอ
เบาๆหน่อยสิ
นอนครั้งเดียวชดเชยสิบปีรู้สึกยังไงล่ะ
มันจะอะไรนักหนา
ถึงขั้นลืมผ้าปูเตียงเลยประสบการณ์ต้องไม่ธรรมดา เอา อ้าวเลิกเกาได้แล้ว เกาต่อคงเละแน่ เป็นอะไรอ่ะ อยู่ๆก็เหม่อเนี่ย
ลบรายชื่อผู้ติดต่อ
ไม่มีอะไร ไปกันเถอะ
นี่นี่ แล้วตอนนั้นพวกเธอเลิกกันทำไม
คุกเข่า ใครใช้ให้เธอไม่เชื่อฟังฉันให้เธอไม่เชื่อฟังเหรอใครใช้เธอไม่เชื่อฟังพ่อเธอตายเร็วฉันเลี้ยงเธอมาอย่างยากลำบากส่งเธอไปเรียนไม่ใช่เธอไปมีความรัก
แม่ หนูกับจงอุ้ยสือคบกันไม่กระทบการเรียนเขาช่วยหนูเยอะมาก
ยังกล้าเถียงอีกเหรอ
เราสองคนคบกันแค่เรื่องเรียนไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ควรทำ
ฉันจะตีเธอให้ตายตีให้ตายจะตีให้ตายตีให้ตายเธอยอมรับผิดหรือยัง
หนูไม่ผิด หนูเป็นผู้ใหญ่แล้วถึงจะมีความรักก็ไม่ผิด
เธอนี่ เธอจะมีความรักกับใครก็ได้แต่ห้ามเด็ดขาดอย่าให้เป็นสกุลจง
ทำไมล่ะ
พ่อของเสี่ยวจงคือรักแรกของฉันผู้ชายเลวๆอย่างมันลูกมันก็คงไม่ใช่คนดีหรอก
อยู่ด้วยกันไม่เป็นมงคล ฉันสกุลซ่งเขาสกุลจง รวมกันไม่เป็นมงคล
ช้าหน่อย ช่วงนี้เป็นไงบ้าง เอ้ยใกล้จะเป็นแม่คนแล้วระวังหน่อยสิ
เมื่อไหร่ที่พี่หาพี่สะใภ้มาให้ฉัน ถึงตอนนั้นฉันจะระวัง พูดมาเถอะพี่ชายสุดที่รัก ครั้งแรกเลยที่ซื้อของกินมาให้ฉัน
เฮ้ยไม่ใช่ฉันซื้อ แค่แวะส่งแทนแม่น่ะ
แค่แวะเหรอ เรื่องสำคัญอะไร ซี อี โอ แห่งกู้เฉิงเทคโนโลยีที่ยุ่งตลอดมาเยือนที่เล็กๆของฉันได้
เฮ้ย จ่ายยารักษาอาการแพ้ให้หน่อย
แพ้อะไรเล่า
เอ่อ อาการไม่ชัดเจนน่าจะแพ้สภาพแวดล้อม คือตามตัวขึ้นลมพิษไปทั่วเลยน่ะ
ใครแพ้กันเหรอ เรื่องเล็กแค่นี้ถึงกับต้องมาเอายาด้วยตัวเองเนี่ย
คุณหมอกู้ช่วยมีจรรยาบรรณหน่อยได้ไหม อาการแพ้สำหรับเธอแล้วอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กแต่สำหรับคนไข้มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ
อยากจะเอาครีมมาแงะปากพี่จริงๆ ฉันจ่ายยาให้พี่แล้วถ้ามีผลข้างเคียงอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ขอบใจนะ
อ๋อแปลกจัง พี่ชายเย็นชาของฉันไม่เพียงแต่อ้อนวอนได้แล้วยังรู้จักขอบคุณอีก หรือว่าเป็นคนนั้น คนที่ทำให้เขาเปลี่ยนชื่อปรากฏตัวแล้วงั้นเหรอ
งั้นคืนนี้เธออยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกจ้ะถ้าที่บ้านเธอมีตะทึ่มมาอีกคืนนี้ฉันก็ไม่อยากเป็นก้างขวางคอ
ใครนะที่ชอบพูดว่าม้าดีไม่กินหญ้าทางเดิม
เอานี่ อืม
นายมาได้ยังไง
ลูกค้าบริษัทส่งชุดเครื่องนอนไหมแท้มาให้ ต้องหาผู้หญิงมาทดลองนอนดู
ช่วยไม่ได้ ฉันแพ้ผ้าไหม
นี่เจียเหรินเธอน่ะเป็นคนแพ้ง่ายควรจะนอนเตียงผ้าไหมนะก็ช่วยเขาลองหน่อยเถอะ
ฉันซื้อเองได้
อืม
คุณจง เมื่อคืนฉันเมาและทำผิด ต้องขอโทษด้วย จากนี้ อย่าได้เจอกันอีก
ขอโทษ ที่รบกวน ยาวางอยู่บนโต๊ะ
โรงพยาบาลเมืองเซินแห่งที่สอง
พักผ่อนด้วยนะ
อ๋อ ยาแก้อาการแพ้ โรงพยาบาลเดียวกับที่วันนี้เราไปซื้อยามาเลยอะ
ฉันแพ้หลังจากแยกกับเขาแล้ว แล้วเขารู้ได้ยังไง
นักข่าวซ่งเธอเป็นบ้าอะไรของเธอผู้ชายดีขนาดนี้เธอคิดจะไล่ก็ไล่งั้นเหรอ
หญ้าทางเดิมกินไม่ได้เธอพูดเอง
เธอคือย่าทางเดิมเขาน่ะคือม้าดีย่ะ
เขาเป็นม้าพ่อพันธุ์ วันนี้ที่โรงพยาบาลฉันเห็นเขา ภรรยาเขาท้องอยู่
เป็นไปไม่ได้ ฉันอาจารย์หลินดูคนพลาดได้งั้นเหรอ
ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันจะอาบน้ำก่อน พรุ่งนี้เช้าต้องไปเริ่มงานที่บริษัท
อันนี้นี่นี่นี่ แล้วพวกที่นอนนี่จะจัดการยังไง
ให้เคาน์เตอร์ส่งกลับไปให้เขากัน
ไอ้
谁先燃起这那我会一切究竟为了什么？难道像我这般爱你，就该学会放弃，让自己卑微？
หิมะตกหนัก เธอมาทำไม
เราเลิกกันเถอะ
เธอก็รู้อยู่ดี งั้นก็ได้
用尽伤人的话去说，都没想能不能说到回答。出口之后却更失落，也会更难过。这又是何苦呢？可问到底舍不舍得？
ซ่งเจียเหริน เขาตัดใจนานแล้ว เธอควรตัดใจได้แล้ว
究竟是为谁啊？
ทุกคนฟังทางนี้ ทุกคน สาวสวยคนนี้คือคนที่สำนักงานใหญ่ส่งมาเพื่อแนะนำเราเรื่องการทำงานสื่อใหม่ซ่งเจียเหรินขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วย
ครับผมยินดีด้วยครับ
ผมนี่ปรบมือเลยครับ
อย่าเรียกว่าแนะนำงานเลย ฉันตื่นเต้นกับช่วงเวลาสามเดือนข้างหน้าที่ได้อยู่กับทุกคน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวยๆอย่างนี้พร้อมรับฝากเลยครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
เจริญตรงนี้เตรียมไว้ให้เธอแล้วยังขาดอะไรบอกฉันได้เลยนะ
ดีมากแล้วล่ะ ขอบคุณอาจารย์ซูค่ะ
เป็นฉันที่ต้องขอบคุณเธอถ้าไม่ใช่เพราะงานสื่อใหม่ของเราย่ำแย่ขนาดนี้สำนักงานใหญ่ก็คงไม่ส่งคนเก่งแบบเธอมาช่วยเราถึงสามเดือนหรอก
เอ๊ะจริงสิอาจารย์ซู ฉันต้องติดต่อกับฝ่ายเทคนิคจะเริ่มทำมินิโปรแกรมก่อน
เออ ฝ่ายเทคนิคของเรายังทำมินิโปรแกรมไม่ได้ แต่ฉันขอให้ เอช อาร์ ของกู้เฉิงเทคโนโลยีช่วยส่งวิศวกรมือดีมาช่วยเราช่วงบ่ายน่าจะมาพบเธอนะ
งั้นฉันไปเตรียมข้อกำหนดการเนื้อหาก่อนค่ะ
ประธานกู้ ที่ให้ติดตามบริษัท ทูเดลินิวช่วงเช้ามีข่าวส่งมาแล้วครับ
เรื่องอะไร
บรรณาธิการของเขาติดต่อฝ่าย เอช อาร์ ของเราขอให้ส่งวิศวกรระดับสูงไปให้เพื่อทำมินิโปรแกรมสื่อใหม่
เจเหรินเป็นนักข่าวสายสื่อใหม่หรือจะเป็นเธอที่ขอ
ประธานกู้
ไปทำบัตรพนักงานให้ฉันหน่อยฉันจะไปเอง
ฮะ
ที่รัก มื้อเที่ยงฉันไปทานด้วยไม่ได้ สั่งอาหารให้แล้วนะ
กินนี่นะ
เกี่ยวอะไรกับนาย
นักข่าวส่ง ระหว่างเรามีอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่า หรือว่า เรื่องในคืนนั้นน่ะ ไม่ค่อยพอใจ
นาย เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันก็แค่เกมระหว่างผู้ใหญ่ พอเช้าก็จบไม่มีต่อ
ถ้างั้น ฉันก็โดนทิ้งแบบวันเดียวจบเลย
ฉันเมาและทำผิดพลาดไม่ได้เหรอ
งั้นก็ผิดให้สุดไปเลย
ไม่มีทาง จงอุ้ยสือกลับตัวกลับใจเถอะ ดูแลครอบครัวนายให้ดี ปล่อยนะ
ตอนกินยาแก้แพ้ห้ามกินอาหารรสจัดเผ็ดร้อนเธอไม่รู้เลย ฉันทำให้เธอแพ้เลยมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเธอ
จงอุ้ยสือนี่บ้าไปแล้วไปหาหมอของนายเถอะ ถ้ายังตามตื้อฉันอีกฉันจะแจ้งตำรวจ
หมอของฉัน
อีกอย่างฉันไม่ใช่เด็กสาวอายุสิบแปดอีกแล้วจะไม่เชื่อคำพูดไร้สาระแบบไม่รับผิดชอบอีก
ตอนที่เธออายุสิบแปด ก็ไม่เคยเชื่ออยู่แล้ว
เฮ้ย เสียดายอาหารกลางวันแสนรักของอาจารย์หลินจัง
สองวันนี้ต้องห้ามปากหน่อยหายดีแล้วค่อยกินของเผ็ดๆนะ
นาย วิเหล่าว่านายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
เป็นไงเซอร์ไพรส์ใช่ไหม บังเอิญไหมล่ะ เมื่อกี้ฉันอยู่ข้างล่างพอเห็นวิศวกรที่กู้เฉิงส่งมา ก็รู้สึกคุ้นหน้าชะมัด ไม่น่าเชื่อเลยเนอะ หนุ่มหล่อที่เมื่อสองวันก่อนรับเธอนั่นเอง ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่ฉันจัดการเอง ฉันคงสงสัยว่าพวกเธอคงรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะได้ร่วมงานกัน
เขาเป็นคนของกู้เฉิงเทคโนโลยี แสดงว่า เขามาที่นี่เพราะเรื่องงาน
ตอนเช้าผมเพิ่งได้รับแจ้ง ตอนมาที่นี่ไม่ได้บอกเจียเหรินไว้เลยแค่อยากให้เธอเซอร์ไพรส์
อาจารย์ซู ในเมื่อฉันรู้จักกับคุณจง ก็ควรหลีกเลี่ยงกัน งั้นให้ทางนั้นเปลี่ยนคนมาทำงานร่วมกับฉันเถอะ
เสี่ยวจงมาทำงานนอกสถานที่ ก็แค่ได้ค่ารถนิดหน่อย ไม่ใช่งานมูลค่าหลายร้อยล้านพันล้าน ต้องหลีกเลี่ยงอะไรกัน
อาจารย์ซู งั้นให้คนจากแผนกเทคนิคมาทำงานร่วมกับเขาเถอะค่ะ ยังไงวันหลังก็ไม่ควรรบกวนเขาอีก
โอเค เดี๋ยวจัดการให้ อย่าลืมส่งรายละเอียดงานไปให้เสี่ยวจงด้วยนะ
ต้องทำแอปอะไร บอกฉันด้วย
ให้เป็นเรื่องบังเอิญจริงเถอะ
นี่พี่ซ่งได้ยินว่ารู้จักหนุ่มหล่อจากกู้เฉิงนั่น มีช่องทางติดต่อเขาไหม
ก็มีนะ แต่ว่า เขาแต่งงานแล้ว แถมยังกำลังจะเป็นพ่อคน
เออ แต่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอ น่าเสียดายจัง
ของส่งเข้าคอมเธอเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือน่ะฉันคุยกับฝ่ายเทคนิคของเธอเองไปก่อนนะ
ไม่ส่งนะ
เห็นชัดหรือยัง ไม่ได้เปลี่ยน ลายมือคนที่โดนเธอล้อว่ากลัวเมียยังอยู่นะ
จงอุ้ยสือนี่บ้าเหรอ มันลูบหัวเราเฉยเลย
น้องชายกู้จั๋ว น้องสาวกู้หลิง
วันนั้นหมอที่โรงพยาบาล เป็นน้องของเขา
พักผ่อนด้วยนะ
ยารักษาอาการแพ้ที่เราไปเอามาวันนี้ก็โรงพยาบาลเดียวกันน่ะ
วันนั้นเขาไปโรงพยาบาลก็เพื่อให้น้องสาวเขาจ่ายยาให้ฉัน จงวิสือ จงวิสือ
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไร มินิโปรแกรมรีบทำให้เสร็จนะ
โอเค
ถ่านไฟเก่าของเธอใช้ PowerPoint อธิบายให้เหรอผู้หญิงท้องที่โรงพยาบาลคือน้องของเขา ให้ตายสิคนเย็นชาขนาดนี้ยังอ้าปากพูดจนได้ฉันไม่สนงานแต่งครั้งนี้ฉันอนุมัติจ้ะ
ยิ่งพูดยิ่งเยอะเกิน
ปกติมีแต่เธอสัมภาษณ์คนอื่นวันนี้ฉันขอสัมภาษณ์เธอบ้าง พูดมารู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเขาโชคร้ายมาก ทั้งเสียเงินทั้งเหนื่อยสุดท้ายยังโดนฉันด่าจนเละ
นั่นไงห่วงคนซื่อบื้อของเธอแล้วสิ
ฉันแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาเจอฉันแล้วจะโชคร้าย ก่อนที่จะเจอฉันเขาได้ทุนการศึกษาทุกปีหลังจากเจอฉัน การสอบแต่ละครั้งผลการสอบมักจะแย่ลง
เทพแห่งการควบคุมคะแนนเธอไม่รู้หรือไง <laughs>
สวัสดีค่ะ ช่วยส่งไวน์แดงมาให้ฉันหนึ่งชุดค่ะ ขอไวน์ผลไม้ขวดหนึ่งด้วย คืนนั้นดื่มเหล้าก็ไม่เป็นโรคนอนไม่หลับ วันนี้ลองดื่มดูดีกว่า โรงแรมนี้บริการเร็วจัง
ตอนดึกดึก ถามก็ไม่ถามเปิดประตูให้เลย
ไหนเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต
ไม่ระวังความปลอดภัยเลย โตแล้วทำไมเป็นแบบนี้
นาย ดื่มเหล้ามาเหรอ
ไปงานแถวนี้น่ะ พนักงานโรงแรมโทรไปบอกให้ฉันมารับของ
ของได้รับมาแล้ว งั้นก็กลับไปเถอะ
งานอดิเรกของนักข่าวส่งแปลกมาก ดึกๆแบบนี้จัดงานแสดงชุดชั้นใน
เมื่อกี้ฉันจะทำความสะอาดของและเอาออกมาทั้งหมด ฮะหน้าไม่อาย เอามานี่นะ
ป้า